สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม ว่าที่นามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างครับผม มาเล่าเรื่องราวของคนชอบเลี้ยงกันครับผม เริ่มต้นก็ที่เห็นแน่ๆก็คือไก่แจ้ครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่ต่อได้เฉลยหลายตัวแล้วนะครับผม ในรุ่นเหลืออยู่ตัวเดียวครับ ปล่อยพ่อพันธุ์ไก่ต่อออกมาครับผม ช่วงนี้ฝนตกแล้ว ส่วนลูกผสมก็จะเก็บไว้ในสุ่มครับผม เพราะว่าลูกผสมมันจะถ่ายขนครับผม แล้วก็ไปไกลบ้าง แล้วต่อไป มาดูพ่อพันธุ์ไก่ป่านะครับผม อันนี้คือเจ้าแดงนะครับผม ตอนนี้ถ่ายขนเป็นคอดำแล้วครับผม ก็ไม่สู้ไก่แล้วครับ ไม่ขันแล้ว ไม่ผสมแล้ว ก็ผูกขาไว้ขึ้นคอนบ้าง ขึ้นกรงบ้างนะครับ แต่หลักๆคือขึ้นกรงนะครับผม แล้วก็เอามาอาบแดดกินหญ้าตอนเช้าๆสายๆอย่างเงี้ยครับผม ไก่แจ้ก็ทรงสวยๆก็มีครับ ตัวนี้สายหมานนะครับ ถ้าหูแดงๆอย่างนี้มันจะหมานนะครับผม เป็นสายหมานนะครับผม เป็นลูกของเจ้าเหลือง ถ้าไก่ต่อมันจะเป็นทรงเหมือนตัวนี้ครับ หูขาวๆตัวใหญ่ๆป้อมๆอ้วนๆอย่างนี้ครับผม ถ้าลูกผสม ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับผม พ่อเป็น F1 นะครับผม ผสมกับไก่แจ้ก็จะออกมาหน้าซีดๆ ทรงเหมือนไก่ป่วยอย่างนี้ครับผม ฝั่งนี้เป็นลูกผสม F1 นะครับผม พ่อเป็นป่าแม่เป็นไก่ลูกผสมนะครับผม จะได้ออกมาทรงอย่างนี้ครับ อย่างสวย สวยแน่นอนครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกผสม F1 นะครับ ตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ตัวนี้ตั้งชื่อว่าเจ้าเอเย่นนะครับ เป็นตัวผู้ตัวเดียวที่ปล่อยแล้วอยู่ครับ เพราะว่าเหมือนจะป่วยครับผม รักษาหมดยาไปเยอะเลยครับผม ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าเอเย่นนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวผู้ลูกผสม F1 ตัวเดียวที่ปล่อยแล้วอยู่นะครับ ส่วนมากจะเข้าป่านะครับผม มากันเร็วๆเลยครับผม ในบ่อนี้นะครับผม มีหอยปังนะครับผม แล้วก็ปลาสลิดนะครับผม หอยปังนี่เป็นโตช้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม ส่วนลูกๆก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ลูกๆก็นี่ครับผม จากที่ปล่อยไปเมื่อฤดูแล้งเยอะๆนะครับผม จะไม่ค่อยโตครับ โตช้าครับผม ที่ขยายพันธุ์ไวคือหอยขมครับ นี่ครับ หอยขมก็มีครับ หอยขมมาปล่อยไว้นิดเดียวครับผม เริ่มออกเยอะแล้วครับผม แล้วก็มีปลาสลิดครับ ในนี้มีปลาสลิดด้วยนะครับผม ครับผม มาต่อกันเลยครับผม ต่อมาเป็นฝูงวัวน้อยครับ เพื่อนฝูงไม่ได้ กลุ่มวัวน้อยครับ นะครับ เชื่องเชื่อง พอเช้าก็จะปล่อยออกมาก่อนเพื่อนครับ กินฟางกินหญ้าก่อนเพื่อนเลยนะครับ ส่วนพวกรุ่นใหญ่เหลืออยู่3ครับ ยังไม่ปล่อยนะครับผม รอให้เจ้าพวกนี้นอนก่อน เดี๋ยวจะปล่อยตัวใหญ่ออกมา หญ้าก็ยังพอมีครับผม ฝั่งนู้น อาศัยเกี่ยวเอาครับ บริหารจัดการใหม่ กั้นให้กินเป็นล็อกเป็นล็อกครับผม พอสายๆนะครับผม ก็ปล่อยตัวใหญ่ออกมา ตัวเล็กก็อิ่มแล้วครับ นอนแล้ว อิ่มมันแล้ว ให้พวกนี้กินต่อทีนี้ วัวเทวดาครับ หญ้าเยอะแยะ แต่ถ้าเกี่ยวมาให้นี่กินดีดี นี่คือความสุขของคนเลี้ยงครับ เห็นวัวได้กินอร่อย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ เลยคอกวัวมาหน่อยนะครับผม ก็จะเจอกับกาข้าวนะครับ ยังไม่ได้ดำนะครับผม นายังไม่มีน้ำเลยนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นแปลงหญ้าไว้เกี่ยวให้วัวนะครับผม ฝั่งที่ไถโล่งๆนู้น น้องสาวจะปลูกใหม่นะครับ เก็บเมล็ดขาย วัวก็จะเดินมากินฝั่งทางนี้ครับ มาต่อกันเลยเร็วๆครับผม วันนี้จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในนี้มีกบครับผม ในนี้มีกบนะครับ สภาพก็คือจะตายแล้วหนึ่ง ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับวันนี้ เลี้ยงแบบไม่ได้แยกนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติคัดสรร ปล่อยให้หากินกันเอาเอง <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารครับ กบโตยังไม่ค่อยแยกออกมานะครับผม ก็เลยกินกันเรื่อยๆ เลี้ยงแบบให้มันกินกันเอง ก็มีแบ่งมากินบ้างครับ พอมีครับ โดนงาบไปแล้วตัวนู้นงาบไปแล้ว โดนงาบแล้ว โดนกัดกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตายบ้างอะไรบ้าง ถัดมารัวๆครับผม นี่ กระชังปีนี้ กระชังปีนี้จะเป็นปลาทับทิมนะครับ กระชังปีนี้จะเป็นปลาทับทิม ยังไม่ได้ปิดตาข่ายด้านบนนะครับ ก็ธรรมชาติคัดสรรครับ นกบ้างอะไรบ้าง แบ่งๆกินกันไปครับ ปล่อยไปครับ หนองนี้ก็ยังมีหอยปังอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีปลาธรรมชาติปลาช่อนปลาอะไรเยอะครับ พอได้กิน อันนี้เป็นระบบน้ำของผมนะครับ เอาไว้เปลี่ยนน้ำกบน้ำปลานะครับผม ถัดมาอีกนิดก็จะเป็นแปลงสาธิตครับ จากนาดีๆ เอามาลงมีฟักทองนะครับ <coughs> มีฟักทอง มีถั่วฝักยาว มีข้าว ฝั่งโน้นเป็นหญ้านะครับ ส่วนในบ่ออย่างนี้เป็นปลาดุกนะครับ <coughs> วิธีเรียกปลาดุกผม <coughs> ไม่ขึ้นครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ อันนี้เป็นบิ๊กอุยครับผม กินได้แล้ว อันนี้เป็นรัสเซียครับ บ่อนี้เป็นรัสเซีย บ่อนี้ก็เป็นรัสเซียครับผม มาอีกนิด อันนี้ก็เป็นรัสเซียเหมือนกันครับ เลี้ยงไว้ใกล้ๆ หิวเมื่อไหร่ก็ตักเลย แล้วก็ ถัดมานะครับ นี่แหละครับ สองแม่ลูก โกโก้กับดำนะครับผม ดำนี่เป็นแม่ โกโก้นี่เป็นลูก มานี่มา มานี่ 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 นั่งลง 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 ไอ้เจ้าตัวนี้กัดนะครับ ตัวนี้หน่วยอารักขาอย่างดีเลย กัด ทั้งเห่าทั้งกัด ใครมาใกล้อาณาเขตไม่ได้ เห่า ถ้าใครจะมาต้องแจ้งล่วงหน้านะครับผม ไม่งั้นเจอเจ้าโกโก้เข้าไป ยุ่งเลยนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วครับผม อันนี้เป็นลูกกระแตนะครับ อันนี้เป็นลูกกระแตนะครับผม เจ้าโกโก้กับไอ้ดำไปไล่มา ก็เลยจับมาเป็นลูกกระแตนะครับ เอามาเลี้ยงไว้ก่อน น่ารักดีครับผม ก็เลยเลี้ยงไว้ อันนี้ก็เป็นกรงไว้สำหรับใส่ลูกผสมนะครับ ลูกผสมก็จะขึ้นกรงไว้อย่างนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าเดือยแฝดกับบรรดาลูกๆของเขา ก็จะผลัดกันลงเล่นดินบ้างนะครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ